ค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอั้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอั้มนะคะจะมารีวิวสกุชชี่ล็อตที่1กันค่ะ มันจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นโดนัทค่ะ โดนัทนะคะก็มีความนิ่ม slow แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ นะคะโดนัทนะคะยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ เราจะให้ดูทีละ2ชิ้นนะ มาดูความ slow ของเจ้าโดนัทกันเลยค่ะ ตัวโดนัทนะคะก็มีแบบราดซอสและแบบโรยเกล็ดค่ะ โดนัทนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย3ชิ้นเลย นี่นะคะ กล้องจะตัวเล็กนิดนึงนะคะทำเลยเพราะอ้ำใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ แต่ว่านิ่ม slow มากเลยค่ะ โดนัทนะคะ ราคา 30 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคิตตี้น้อยค่ะ หรือว่า bun เอ้ยใช่สิ หรือว่าโลฮัลโหลคิตตี้นะคะอ้ำขอเรียกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นะคะ นะคะ เนื้อ slow มากเลยค่ะ ตุ้ม นะคะ ก็มีชิ้นตามนี้เลยค่ะ กล้องมองไม่เห็นนะคะ ขอหมุนเอานะ นี่ เป็นอย่างนี้เลย slow ทุกชิ้นนะคะ รับประกันค่ะ นะ อย่างต่อไปเลย ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะ อย่างต่อไปกันเลย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปังแผ่นค่ะ ขออนุญาตบอกราคาก่อนนะ ราคาปังแผ่นนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะ นะคะ นะ ชิ้นเดียวก็แบบเหมือนจะใหญ่มากนะคะ มีสองแบบนะคะ มีแบบสีขอบเป็นสีค่ะ และไม่มีสีนะคะ ตัวนี้นะคะจะต่างกันนะ เนื้อ slow ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะชิ้นใหญ่กว่าก็คือนี่ดูความ slow ของมัน slow จะแค่นี้นะคะ ส่วนเนื้อตัวนี้นะคะ มันจะ slow มาก อย่างนี้เลย ชอบชิ้นไหนก็เลือกเลยนะคะแต่ภาพรวมๆให้ดู เพียงชิ้นละ 20 บาทค่ะ ว้าว น่ารักจังเลย อย่างต่อไปค่ะ เย้ อย่างไปนะคะก็จะเป็นซาลาเปาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย น่ารักมากๆเลยนะคะซาลาเปาค่ะ เดี๋ยวบีบให้ดูนะ นิ่ม slow นะคะ เดี๋ยวจิบตัวนี้ดีกว่า slow มากเลยนะคะ พอดีไม่ค่อยสบายนะคะ ซาลาเปานะคะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ ใหญ่ เอ้ยชิ้นเล็กค่ะ น่ารักนะคะ เพียงชิ้นละ 20 บาทค่ะ อย่างต่อไปกันเลย ค่ะ อย่างไรนะคะจะเป็นภูมิใจนำเสนอก็คือ Animal Bun นะคะ นี่เลย ขออนุญาตจัดแป๊บนะคะ ในกล้องนะคะ กล้องก็ตัวเล็กมากเหลือเกินนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ยืนซะเลย ค่ะ Animal Bun หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวแพนด้านะคะ มีสองหน้านะ แพนด้าค่ะ มีสองสีคือแบบหลับตากับลืมตานะคะ เดี๋ยวมาบีบกัน ว้าว เนื้อแน่นนิ่ม slow ค่ะ ตัวนี้ค่ะ มีสองหน้า มีหน้าเดียวกันนะคะ แต่คนละสี ที่เหลือนะคะ เป็นอย่างละหน้าค่ะ ยกเว้นสองหน้านี้กับหน้าสองหน้านี้นะคะที่เหลืออย่างละหน้านะ เดี๋ยวหมดก่อน รีบซื้อนะจ๊ะ บ๊ายบาย เฮ้ย บ๊ายบายทำไมเนี่ย ไปดูอย่างต่อไปกันค่ะ ราคานี้บ่ค่ะเอ๊ะราคา Animal Bun นะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาท อย่างต่อไป ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของที่เหลือนะคะเลยนำมาเซลล์ซะเลยนะคะ เราจะเซลล์แล้วนะคะ slow ทุกชิ้นนะ รีบแคปรูปกันนะ นี่เซลล์นะคะ เซลล์มากเลยไม่มีตำหนินะคะ แต่ว่านำมาเซลล์นะคะ เพราะมันค้างสต็อกนะคะ ตัวนี้นะคะบิสกิตนะคะ จากราคา 20 บาทลดเหลือ 15 บาทค่ะ บิสกิตนะคะ มี 2 ชิ้นค่ะ มี 2 หน้าด้วยนะรีบมาซื้อนะ 15 บาทเอง ต่อไปนะคะ เป็นโดนัทลอยเกล็ดค่ะตำหนิคือตรงนี้นะคะ ก็คือมันเป็นตำหนิจากโรงงานเอฟเฟกต์จากโรงงานนั่นเองโฟกัสนะคะ เห็นไหม นี่นะ เห็นเลย แต่มัน slow นะคะ ราคา 15 บาทค่ะ คาปิบาลาซานรองเท้าคาบิบาลาซานนะคะ ตัวนี้ขายดีมาก ยอดไลค์เลยนะคะ นี่เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะ นี่เลยสองพวกนี้นะคะ จะลดเพียง 5 บาทค่ะ ค่ะ ก็นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ ID Line ได้เลยเนาะ ID Line ที่เราทิ้งให้ค่ะเฮ้ย ID Line ฉันหาย ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ID Line นะ ดีนะคะ มีสำรอง นี่นะ ID LINE น่ารักมากเลย <laughs> ค่ะ เอ็มโชว์ตัวหน่อย เอ็มทำอะไร
กินข้าว
กินข้าวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะทอรีวิวเสร็จนะ เดี๋ยวเราไปดื่มข้าวนะคะ มาดูภาพรวมๆ เย้ อ้ากล้องเอียง น่ารักมากๆเลยนะคะสกุชชี่เนี่ย Let's go ว้าว ว้าว ชอบชิ้นไหนเอ่ย ว้าว
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เอมมี่ จุ๊บ